อุ๊ย
เอ้ยนี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
ขอโทษนะคะ พอดีว่าไม่ทันระวังอะค่ะ เดี๋ยวฉันเช็ดให้นะคะ
ไม่ต้องเช็ดแล้ว
ขอโทษจริงๆนะคะ
เช็คบิลเลยนะ
อ๋อ ได้ค่ะ ทั้งหมดนี่ก็ เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ฮะแก้วละห้าสิบบาทอาหารแค่สองอย่างนะคุณ คุณคิดผิดโต๊ะปะเนี่ย
ไม่ผิดโต๊ะหรอกค่ะ
นี่มันโกงกันชัดๆอ่ะ ไปเรียกเจ้าของร้านมาเลยนะ
เจ้าของร้านมาก็เก้าร้อยห้าสิบบาทเลยค่ะ
นี่คุณหมายความว่าไงเนี่ย
เออ ใจเย็นๆกันก่อนนะคะ
เออ มีอะไรกันเหรอคะคุณลูกค้า พอดีว่าฉันเป็นเจ้าของร้านค่ะ
คุณมาก็ดีแล้ว พนักงานคุณอ่ะคิดค่าอาหารผิด ในเมนูก็เขียนอยู่ค่าอาหารอ่ะจานละร้อยยี่สิบกับร้อยห้าสิบ ค่าเปล่าจานละสิบห้า เครื่องดื่มอีกห้าสิบบาท รวมๆแล้วอ่ะแค่สามร้อยห้าสิบแต่พนักงานคุณอ่ะ คิดตั้งเก้าร้อยห้าสิบทำงานบกพร่องขนาดเนี้ยคุณควรไล่ออกนะครับ
เออฉันต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ พอดีว่าพนักงานของเราน่าจะคิดเงินผิดจริงๆค่ะ ที่จริงแล้วไม่ใช่เก้าร้อยห้าสิบบาทหรอกค่ะ
ใช่นะสิ ไปคิดมาใหม่แล้วค่อยมาคุยกับผม
ค่าอาหารทั้งหมดก็ หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ
ฮะ นี่นี่คุณบ้าหรือคุณโง่เนี่ย คิดยังไงของคุณ
ค่าอาหารสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ อีกแปดร้อยห้าสิบเป็นค่าที่คุณนั่งสองชั่วโมงค่ะ
นี่คุณมั่วปะเนี่ยร้านอาหารที่ไหนเขาคิดค่านั่งกัน
คุณคะ ทำแบบนี้ มันขูดรีดกันชัดๆนะคะ พี่ หนูว่าเราโทรแจ้งตำรวจเถอะ จะได้บอกตำรวจว่าร้านเอาเปรียบผู้บริโภค